ยกมือขอโทษเพื่อนนะจังหวะนี้ เจด จะกระโดดต่อยังติดครับยังได้ครับแซมกระโดดเร็วมาเอาครับ โอ้แล้วจังหวะนี้เข้า ไม่โดนบอลครับได้ฟาวครับเอาครับ โกลเด้นบอยได้ลุ้นจากลูกฟรีคิกครับ โอ้ เยื้องมาทางขวาครับ แซมยืนที่บอล คนเดียวครับกำแพง3คนยิงอัดมายังใช้เท้าเซฟออกมาได้ผู้สาประตู ตอนนี้ต้องกระตุ้นเพื่อนครับ จะมีการเปลี่ยนตัวข้างสนาม DHL เปลี่ยนอีกคนครับ เอาพี่เอออกครับ ทุ่มมา ไปแย่งมาได้ครับ DHL เขาจะสวนครับ มากัน3คนครับ ให้จะรู้ช่องลูกนี้ยังติดครับเจด ข้ามฟ้ามาทางขวาสวยครับ แต่ ขออภัยครับไม่ใช่ครับนี่แซมครับ จังหวะนี้พยายามจะไขว้ยิงครับ โดนบล็อกอยู่ครับแล้ว ตรงตัวผู้สาประตูครับออกมาเร็ว แล้วจะเปลี่ยน เป็น DHL ครับ เอาจิมมี่ลงมาแทนแซมครับ
สงสารคนดูจริงๆเกมเนี้ย นึกว่าอะไรออกลูกเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าว เอเลี่ยนโอ้ย
ผมมีอาการบาดเจ็บว่าจังหวะว่าเท้ามาสักครู่ ยังไงต้องให้เวลาผู้รักษาประตูบาดเจ็บแบบนี้ ต้องเป่าหยุดเกมครับ
บอลผมกะไว้เรียบร้อยแล้ว
โอ้ย
เป็นให้เปล่า อยากเจ็บตัวอยู่
เอาครับมาเริ่มกันต่อครับ แล้วบอลออกครับ คุณจะเปลี่ยนอีกคนครับ DHL
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
เอาพี่ตาลกลับลงมาครับ เจดยังโมงสกัดออกไปได้ครับได้เป็นลูกทุ่มกินแดงขึ้นมา DHL ตัวสำรองนี่รบกวนรอด้านข้างสนามอะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนแล้วค่อยลงมาครับ ทุ่มมา ดูครับมุมแคบครับ แล้วพี่ตาลยิงลูกนี้ โอ้นี่ปล่อยให้หลุดแบบนี้ครับพี่ตาลยิงด้วยซ้ายลูกนี้ไม่เหลือโอ้เป็นการเปลี่ยนตัวต้องบอกว่าถูกที่ถูกเวลาครับโอ้เพิ่งลงมายังไม่ถึงนาทีนะพี่ตาล โอ้ยิงให้ทีมขึ้นนำเอาโกลเด้นบอย โอ้ตอนนี้ต้องบุกมากกว่าเดิมเป็น2 เท่าครับ ถ้าหวังจะกลับสู่เกมมีเวลา โอ้พี่ตาลวันทูมาจังหวะนี้ เจนโอ้ไปปล่อยบอลตกครับโดนฉกไปโมงสกัดพี่ตาล โอ้มีผู้เล่นบาดเจ็บฮะเจด ดูเพื่อนนิดนึงครับ คุณดูเพื่อนนิดนึงครับเจด จากจังหวะเมื่อสักครู่ครับ เดี๋ยวต้องดูว่าจะเล่นไหวหรือเปล่าเจนี่ playmaker ตัวสำคัญของโกลเด้นบอยแล้ว เดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนตัวครับ โอ้เอาแซมกลับลงมาครับแล้วมาถึงให้มาทางซ้ายครับแซม โอ้แรงเกินไปครับ
3 ทีครับ
ถึงอย่างนี้ทดเวลาไป3 นาทีครับมีจังหวะบาดเจ็บครับ เกมหยุดไปครับ ทดเวลา3 นาทีครับครึ่งหลังยังพอมีเวลาครับโกลเด้นบอย จิมมี่ เล็บหักมา ยังได้ครับตามไปเก็บทางขวา ได้เป็นลูกทุ่มครับโกลเด้นบอย เจไปทุ่มเองครับ ยังหม่งทิ้งออกไปได้ครับได้เป็นลูกทุ่ม ขอไว้ฮะได้เป็นลูกเตะมุมครับ เลนสั้นครับ ให้มาแล้วดูครับไม่มีใครอยู่ใน โอ้มาอยู่ด้านนอกกันหมดครับ โอ้ถ้ามีเพื่อนอยู่นี่ได้ลุ้นประตูกึ่งยิงกึ่งผ่านมาจังหวะนี้ พี่ตาล ออกทางขวา แล้วล็อกมาเจ็ดโอ้ให้ทางขวาโล่งครับยิงลูกนี้ ไม่ตรงกรอบเลยครับจิมมี่
โอ้ย โอ้ โอ้โอ้
แล้วเจตัดบอลได้ครับให้เร็วมาจิมมี่ โอ้แล้วยังได้เป็นลูกทุ่มครับ เจโดนลุมอยู่2 คนนะพี่ตาล โอ้เป็น DHL ได้ทุ่มครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มอีกครั้งครับ DHL โอ้แล้วมีผู้เล่นบาดเจ็บอะ
ยาฉีดยุงฉีดมดมีไหม
มันหมดเต็มเลยอ่ะ
ดูเพื่อนนิดนึงครับ
เออ
ข้างสนามเอาน้ำไปให้ได้นะ
ใครอ่ะเจอีกแล้วเหรอ บอสเปลี่ยนตัวมาเลย กรรมการขอเปลี่ยนตัวเลยครับ
ขวาวันนี้ว่ะเก่ง
ไปหนุ่มไป บอสมาบอส
โอ้แล้วจะเปลี่ยนตัวออกเลยครับ ให้มาพี่ตาล แล้วยิงติดบล็อกครับโอเคยังบล็อกไปได้ครับ แล้วไม่เตะโฉงฉางเลยฮะแต่อาจได้เป็นลูกทุ่มครับเค ทุ่มไกลมา บอลมาที่เจตทางขวาครับ โอ้ดูครับ แล้วทัดบอลนะจังหวะนี้ได้เป็นลูกเตะมุมอีกครั้งครับโกลเด้นบอย
แก้ใหม่นะของคู่ที่แล้ว DHL อ่ะเสมอนะ ที่ถามอ่ะเสมออาทิตย์ที่แล้วเสมอ0-0
ข้ามมา เจ็ดให้มาตรงกลางยิง โอ้ยิงลูกนี้ตีเสมอครับโกลเด้นบอยโอ้โหเวลามันน้อยไปหน่อยอะแต่ยังพอมีอะ โอ้แล้วดูครับมาโดนตีเสมอในช่วงท้ายแบบนี้ครับเอาครับ บอลออกไปแล้วครับ โอ้กระตุ้นแล้วครับตอนนี้โกลเด้นบอย โอ้ DHL จากนำอยู่1 ประตูครับตอนนี้โดนตีเสมอครับ บอลมาที่แซม แล้วจับบอลไม่ดีครับเคเบิลมาจิมมี่เอาบอลลง โอ้แล้วเจ้าสวนครับ ยังติดครับ อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับ โอ้แล้วทุ่มฟาวอีกแล้วจังหวะนี้ยกขาครับ ผมเชื่อว่าทั้งคู่นี่ไม่มีใครอยากเสมอครับตอนนี้อยากชนะฮะ โอ้แล้วไม่ทันแล้วครับ ขอเชิญทั้งสองทีมกลางสนามก่อนนะครับโอ้วันนี้ ต้องบอกว่า คู่แรกครับ เสมอกันไป5-5ครับสุดมันโอ้แล้วดูคู่นี้ครับ โอ้มาได้ประตูตีเสมอเหมือนคู่แรกเลยฮะช่วงท้ายแบบนี้ครับ โอ้ต้องขอขอบคุณครับโกลเด้นบอยแล้วก็ DHL ครับโอ้วันนี้เล่นกัน สุดความสามารถนะเสมอกันไป1-1ครับหนักเบาในเกมนะขอโทษขอโพยกันครับ จบเกมนี้เป็นพี่เป็นน้องกันทั้งนั้นครับ ขอขอบคุณนะทั้งสองทีมเล่นกันด้วยสปิริตครับ คู่ต่อไปครับเป็นฮอลลีวูดครับจะเจอกับ